มาวันนี้อัปเดตรีวิวนิดนึงนะคะ อัปเดตรีวิวนิดนึงนะ
วาย
ผ้ากระเด็น <laughs> ยืดขาวแฟชั่นค่ะ
ลมแรงนิดนึง อุ้ย
รวมชายรวมหญิงเหมือนเดิมนะแม่ รวมชายรวมหญิงเหมือนเดิม
นี
ยังไม่มีทำชายล้วนให้
่ กาฟิล
ถ้าชายล้วนแม่ไป US ได้เลย US เมกาคือสไตล์แบบแมนๆเท่ๆคุยกัน
ใช่
ไปงานเมกาได้ ตัวเนี้ยเหมือนเดิมค่ะพี่
นะ
ใครที่เล่นสเปคงานจีนคือเขาเน้นผ้าสะอาด เน้นผ้าใหม่นะคะ แบรนด์อาจจะมีหลุดๆบ้าง กรุบกริบกรุบกริบ
<laughs>
นะคะ ไม่ออกโหดเหมือนพี่ญี่ปุ่นเนาะ <laughs> โอ้โห
ถูกต้องถ้าญี่ปุ่นนั่นคือแบบว่าแบรนด์ฉ่ำแม่แต่ว่าก็อาจจะต้องเอาไปทำกัน
เยอะ นิดนึงไปทำหน่อยงานญี่ปุ่นจะเป็นหัวกลางหางค่ะพี่
<laughs> สำหรับญี่ปุ่น ใช่แล้ว
สภาพอาจจะแบบไม่ใหม่ไม่ใกล้กิบเท่า100%เหมือนงานจีน
นี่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 
แต่ข้อดีของเขาก็คือลุ้นแบรนด์ได้ ส่วนงานจีนไม่ออกแบรนด์เยอะเท่าพี่ญี่ปุ่น แต่ข้อดีของเขาคือผ้าเขาใหม่แล้วสะอาด
พร้อมขายพร้อมขาย
ลูกค้า สเต็ปแบบว่าซ่อมน้อย ขายง่ายขายไว
อุ้ยนี่
แฟชั่นเราแบบไม่ค่อยแก่นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ยืดขาวคะทั้งชายทั้งหญิงนะคะ
ดูสิ
อยากให้มีแบ่งยังไม่มีเลยพี่ของหนูเน้นส่งแบบยกก้อนเลยยังไม่ได้มีแบบแบ่งนะแม่นะ แต่ว่าหาเพื่อนหาอะไร แล้วแบบว่าหารกันคนละครึ่งลูกอ่ะ หนูแบ่งให้ได้นะ
ชวนกันมาแบ่ง
แต่ข้อเสียของงานแบ่งของหนูคือบางที หัวหางกลางผ้ามันอย่างนี้เลยพี่ หัวอยู่นี่
<laughs> เออใช่
หางอยู่นี่ บางทีแบ่งไปไม่ได้โคเลโคเล
เพื่อนเพื่อนเอาหัวไปหมด <laughs>
<laughs> เพื่อนเอาหัวไปหมดอ๋อเคยเจอแบบนั้นแม่ หนูบางงานจะเป็นงานที่แบบยังแบ่งไม่ไหว ยังแบ่งไม่ไหว เดี๋ยวแม่ไม่ได้หัวผ้านะคะ อันนี้ประมาณ 220 ถึง 250 ตัวลูกค้า
Emotion
2 2 25
H&M ค่ะ
กระสอบละ 3,300 บาท รวมชายรวมหญิงนะ แต่ขายดีนะพี่ เพราะว่าผ้ามันสะอาด ไม่ได้เน้นแบรนด์ ขนาดนั้นนะ แต่ว่าเนี่ย200 200 กว่าตัวตรงเนี้ย พี่คัดซ่อมน้อยมากซักซ่อมน้อียมาก
ม แบบคอปกติดไปบ้างด้วยนะลูกค้า
นี่นะ ให้ดูเลย
นี่ Uniqlo ค่ะ
ให้ดูเลย คอปกมีติด แต่ส่วนใหญ่คอกลม
นี่ ตำหนิ
นะคะ ผู้หญิงรวมผู้ชาย นะคะ พี่ขารวมทรง รวมชายหญิง นะคุณพี่
จอแดนค่ะ อ่ะ
อ่ะโอ๊ยขออนุญาตนะลูก
รหัส CF
ลูกรีวิว
ราคา 3,300 นะคะ
3,300 ค่ะพี่จ๋า เอาลูกใหม่ก็ได้ เพราะว่าลูกรีวิวราคาเท่ากันเลย
รีวิวขอไข่01เลยลูกค้า
แต่ถ้าใครชอบลูกที่โชว์นะ มีตัวที่ชอบ มีตัวที่อยากได้โอ้ยลูกโชว์สวย
อุ้ย
เปิดรับลูกรีวิว ขอไข่
ค่ะมาได้เลย
01นะคะได้เลย หรือเอาลูกใหม่ P11 ตอนนี้เปิดระบบดูดอยู่นะลูกค้า อย่าลืมว่า CF วันนี้โอนปิดยอดให้น้องวันนี้นะพรุ่งนี้ปล่อยงานหลุดจองนะคุณแม่
ค่ะ
ใคร F ตัวไหนได้มีเปิดเคลียร์บิลไป ไปบ้างแล้วแหละนะคะ
จ้ะ
เด็กเด็ก เคลียร์หมดยังเพราะเด็กติดจองครบนะ เด็กติดจองหมดทุกลูกคาโก้ขาสั้นคาโก้ขายาวนะแม่นะ สายเดี่ยวนะคุณแม่นะ อ๋อจริงๆหลังบ้านก่อนจะขึ้นไลฟ์อ่ะยังมีสต็อกยังไม่ค่อยนิ่งนะพี่บางคน เพิ่งมา F ได้ช่วงบ่ายเพราะว่ามีของหลุด
ทอมแอนเจอรี่ ของหลุด
มีอะไรแล้วยกเลิกกันทำให้ที่ว่าง ที่นั่งว่างก็จะมาจองกันได้ตอนบ่ายก็มี
บัตรหลุดรอบบ่าย
<laughs> บรรลุรอบบ่าย เอาได้เลยลูกค้าลอง CF แบบลองพิมพ์รหัสเข้าไปก็ได้นะหลังบ้าน่
ใช
ถ้าไม่สะดวกโทรหรือทักมาหาคุณแม่นะคะ สามารถ พิมพ์รหัสเข้าไปทางแชทได้เลยบางทีถ้ามันว่างหรืออะไรอยู่ระบบมันจะดูดอัตโนมัติให้เลยนะคะลูกค้านี่นะ
เอฟ
อันนี้ยืดขาว ราคาอยู่ที่ 3,300 บาทคุณพี่ ไม่ใช่เนื้อคอตตอนล้วนนะน้องพลอยต้องแจ้งก่อนงานจีนอ่ะพี่ขามันมีโอกาสเจอผ้าลื่นหรือผ้ากีฬา
นี่ น่ารัก ใช่แล้ว
ด้วยนะ อาจจะไม่ใช่เนื้อคอตตอนล้วนนะคุณพี่ถ้าใครหางานเอาไปมัดย้อมหรือว่าเอาไป
แชมเปี้ยนค่ะ
ทำสีเนาะทำสีมัดย้อมหรืออะไรเงี้ยคุณพี่เปิดเป็นพวกงานเมกา US
อึ๊บอึ๊บ
หรือว่าเปิดเป็นตัวญี่ปุ่นจะได้เป็นเนื้อคอตตอนนิ่มๆ อันนี้จะมีผสมแบบว่าผ้าแฟชั่นด้วยที่เป็นทรงแบบเสื้อยืดอ่ะคุณพี่จ๋ามันจะมีผสมไปด้วยนะแต่ข้อดีเลยคือกรี๊ดตะโกนลูกค้ากรี๊ดตลอดก็คือผ้าขาวใหม่มาก
ขาวสะอาด
ผ้าขาวเป็นแพนด้าจะใหม่มากลูกค้าเนี่ยน้องให้ดูเลยมีคอปกมีติดภาษาจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างนะลูกค้านะมีหลุดไปบ้าง
ใช่ สีพื้น
สีพื้นอ่ะเนี่ยแก๊งสีพื้นอย่างนี้
ค่ะ
รอเด็กหลุดจัดไปพี่จ๋า นะคะติดตามอัปเดตงานหลุดจอง
<laughs>
tomorrow นะคุณพี่
รอหลุดรอหลุด
tomorrow นะ หนูให้สิทธิ์ลูกค้าโอนภายในวันนี้ นะคุณแม่นะโอนภายในวันนี้ แต่ว่าแบบจะโอน5 ทุ่มเที่ยงคืนอะได้หมดเลยแต่ขอแค่
ภายในวันนี้
โอนยอดเข้ามาภายในวันนี้แค่นั้นเลยคุณแม่
พอพรุ่งนี้เช้าเช็ค
พรุ่งนี้เช้าเช็คใช่พรุ่งนี้เช้าก็คือเดี๋ยวดึงสต็อก
<laughs> อุ้ยนี่
แล้วก็อัปเดตให้พี่ๆที่รออยู่ทางหน้าเพจเลยค่ะ
เอ็ดวินค่ะ
นะคะ วิสกินก็เลิศอยู่นะ
อ้าว เมื่อกี้ว่าเห็นเอ็ดวิน
ขาวจั๊วเลย
ดึงมาถูกตัวปะเนี่ย อ๋อใช่ใช่นี่
ใช่ไหม
เอ็ดวิน
เอ็ดวินวินเทจ นี่อันนี้ยืดขาวนะลูกค้ารีวิวแล้วใครจะเอาตามมานะ
ว้าว
ตามมาเอาหลังบ้านเด้อ ให้รหัส CF ไว้แล้วนะคุณแม่ F มาวันนี้หรือมาตามมา F ย้อนหลังก็แคปไลฟ์สดแคปหน้าจอแล้วทักหาหลังบ้านก็ได้กันแจ้งรหัสแจ้งเบอร์ผิด แจ้งเบอร์แจ้งรหัสผิด นะคุณแม่นะ
ของลีค่ะ
45 กิโลค่ะอันนี้มีสกรีนผ้าพื้น นี่ตัวแฟชั่นผู้หญิง อุ้ย เป็นตัวยาวของเด็กนะแจ็คเก็ตผ้าร่มวันนี้ไม่ได้เปิดเลยค่ะพี่ไม่ได้เปิดเลยจ้ะ ไม่ได้เปิดเลยคุณแม่
เหลือน้อยแล้วด้วย
มีงานญี่ปุ่นนะคะ เหลือของญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ญี่ปุ่นเหลือน้อยแล้ว
โอเคมันจะล็อตเนี้ยถ้าตู้แพนด้าที่น้องเปิดวันนี้นะคุณพี่จะเป็นตัวพวกแจ็คเก็ตผ้าบาง
ใช่
เดี๋ยวอาจจะได้ทำรีวิวพรุ่งนี้ นะคะอาจจะได้ทำรีวิวพรุ่งนี้คุณพี่ อุ้ยอันนี้ผ้าขาวนะอันนี้ผ้าขาวป้ายแพนด้านะลูกค้า ผ้าขาวป้ายแพนด้านะที่น้องเปิดอยู่นะคะมีคอกลมคอปก ผ้ากีฬามีปนบ้างนะเหมือนที่น้องพลอยโชว์ให้แม่ดูเลย นะคะผ้าพื้นมีสกรีนจะออกเยอะกว่าอยู่แล้วสกรีนอุ้ย
อะไรเอ่ย
อุ้ย
ดิกเหรอ
โอ้โหใหม่มาก
อุ้ย
คุณแม่
ดิกกี้ค่ะ
สภาพแบบ
และขาวแบบขาวโบ๊ะ <laughs> ขาวโบ๊ะเลย
ขาวโบ๊ะอะ ขาวโบ๊ะเลย ค้าชายค้าหญิงนะคะ ลูกค้า
พี่นะ
ขาวโบ๊ะเลยรีวิวนะคะรหัสขอไข่01ค่ะ รีวิวขอไข่01ค่ะ ป้ายแพนด้าผ้าขาวสะอาดพี่สะอาด รวมชายรวมหญิงราคามันเลยยังไม่โดดขนาดนั้นนะคุณพี่นะถ้าเป็นงาน US เบอร์1ที่หนูขายอีกตัวหนึ่งอะที่เป็นชายล้วนอะอันนั้นสะอาดเกรด A เหมือนกันราคาจะอยู่
ใช
5,450 นะคะแต่ถ้าตัวแพนด้าตัวเนี้ยราคาจะอยู่ที่
่
3,300 พี่นะคะล็อตนี้ผ้าสะอาดมาก ผ้าสะอาดมากขาว
สะอาดจริงลูกค้า
โบ๊ะ
ตำหนิถามว่ายังมีไหมมีแต่ว่าโดยรวมผ้าค่อนข้างสะอาดติดตำหนิไม่เยอะมาก
ขาวโบ๊ะ
นะลูกค้าอาจ
ไม่ค่อย หนูอ่ะไม่หนูไม่ถ้าเป็นหนูไม่โดนตำหนิเลย
หนูเจอหนึ่งตัว
แต่ ถ้าจะหาตัวอาจจะแบบผ้ากีฬาหรือผ้าพื้นอ่ะพี่ๆอาจจะแบบไม่ได้ทำราคากับตัวนั้น
<laughs> ค่ะ
นะคะ ในส่วนของเปื้อนเลอะอ่ะน้อยมากฮะ เฟดเพอร์รี่เจอหลายตัวบางทีก็คือมือหนึ่งอ่ะพี่มือหนึ่งโละมือหนึ่งล้างสต็อกมา
อุ้ยนี่
feel นี้เลย ลูกค้ามือหนึ่งล้างโละสต็อกอ่ะ บางทีมันจะมีแบบซ้ำบ้างนะเสื้อขาวจะเจอบ่อยบางทีอาจจะหลุดไปบางลูกนะแม่ที่เขาเป็นผ้า
ค่ะ
outlet แล้วมันเป็นแบบซ้ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะแม่ มือหนึ่งแน่นอน การันตีความใหม่พี่ค่ะ
นี่สวย
นะคะเนี่ยให้ดูผ้าพื้นนะนาทีสุดท้ายแล้ว คุณพี่เสื้อยืดขาวใครจะเอาเอาเลย
นี่รีวายค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่บังออนขอบคุณจ้า
ขอบคุณ